วันนี้นะคะ มีเพื่อนบูมพามาเที่ยว ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ <laughs> นี่
นี่นะหมวก มีหมวกอยู่ โอเค นี่
ตอนนี้นะคะ มาที่สวนจุฬาหนึ่งร้อยปี โอ้ย
นี่เห็นปะพี่เขาปั่น
ดู modern มากอ๋อ
ให้นางปั่นแล้วก็ให้เติมออกซิเจน แต่ดูดิจะปั่นยังไงน้ำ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 น้อย
เติมออกซิเจนให้น้ำ <laughs> น้ำขาด
น้ำน้อยไม่ถึง
ดูดีมาก
ไม่ ต้นไม้ดีขึ้นเยอะเมื่อก่อน
อืม
เมื่อก่อนมันยัง เออ เนี่ย เห็นปะ
เออ ดูดี
เนี่ย มันพี่ว่ากูพี่ว่าเขาเขาจะทำของ
สวยนะตรงเนี้ย
อืม
สเปซตรงนี้ อ๋อ มีร้าน
ร้านเจ้าวันที่บอกพัดทิ้งมากินไงเป็นร้านเจ้าคนสดอ่ะ
ฮะ อ๋อเหรอเขาอยาก <laughs> อ๋อเหรอ
แต่ไม่อร่อย ไม่อร่อย
จริงดิโอเค
คือตรงนี้บรรทัดทอง
อืม
ตรงที่เรายืนอยู่มันก็คือ เชียงกงเก่า
อืม
เดี๋ยวจะพาไปใช้ไป Chinatown ด้วย
ได
Chinatown ที่เป็นเป็นอาคารทำทำเหมือนจีนนะ
้
ที่ศาลเจ้าศาลเจ้าเก่าก็ยังไว้อยู่
อ๋อ
อันนี้คือตรงสวนหลวงนะตลาดสวนหลวงนะที่เมื่อก่อนมีขนมหวานเยอะ อยากดูคนมา ไปรถเมล์
อ๋อคือป้ายรถเมล์เหรอ ก็ดูดีนะเขาเขาก็ตั้งใจทำดีอยู่
ใช่ ร้าน อ่า
เยี่ยมวัน
มีพระรามหนึ่งนะ
โหยทำใหม่เยอะมากเลยนะ
คือตอนนี้ทั้งทั้งโซน
จำอะไรแทบไม่ได้เลย
ทั้งโซนเนี่ย
เออ
Thailand รู้จักป่ะ
นี่ผับใช่ไหมเนี่ย
ที โอ เอฟ อันนี้เป็นผับ
เออดูดีอ่ะ
เอออันนี้คุกะ ก็อร่อย
ชอบชอบ
นี่
มีชั้นบนด้วย
เฮ้ยต้องไปห้องเก่าห้องเก่าร้านเมื่อก่อนนี้ดังแต่ตอนนี้คนน้อยแล้วหลวงพี่โถ
อ๋อ
อันนี้มิชลินนะ ไม่ได้ได้ ออกไปทั้งโกทอด ได้มิชลิน
เลิศเลิศ เยาวราชแล้วนี่ร้านไหนร้านที่ฉันเคยมากินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวหลอดหรือเปล่าวะ
ขวา อ๋อใช่ครับเรือหลอดคือนั่นแหละอร่อย
เออ ร้านเก่าแก่มากแล้วก็มีเต้าหวยนะอะไรสักอย่างอ่ะ
ใช่ อ่าเดี๋ยวให้ดู เอา
ยังอยู่ใช่ไหม
พูดนะ เอาเถอะ อยู่แต่มาจัดระเบียบใหม่แบบ
อืมแล้วก็ซีฟู้ดนี่ยังอยู่
คือ ร้านอาซีฟู้ดก็ยังอยู่สองสีอะเสื้อเสื้อเขียวเสื้อแดง
อ๋อ
แต่ ไอ้ ส่วนร้านเต้าหวยพวกเนี้ยเดี๋ยวให้ดูอันนี้ขนมปังปิ้ง
อ่าฮะ
กินพวกนี้
เออ
ไอ้แก้วกระดาษแก้วพลาสติกมันไม่ได้ feel แบบ กินที่เป็น กระเบื้องหรือแก้วหรืออะไรอ่ะ
อืม
อ้าวถึงร้าน โอ๊ต มีอันหนึ่งโอ๊ตต้องซื้อจากประเทศโอ๊ตป่ะ
อะไร
ปฏิทินที่เป็นตัวเลขใหญ่ๆแบบนี้เนี่ย
<laughs> เออเนาะ
เอาเปล่า ร้านแล้วครับ
อยากได้อันนี้อ่ะ
เหนียวตุ๋น เห็นยัง
นี่คือหมูตุ๋นน้ำแดง
ที่ดีที่สุด
เหรอ
ที่เคยกินมา
กินมาก ไม่ต้องปรุงใช่ไหมเนาะ
เอ่อลองชิมน้ำก่อนอ่ามาเนี่ยไม่มาไม่ต้องไม่ต้องใช้ตะเกียบแล้วกันลอง โอ้ยแก้ว ถ่ายข้างหน้าร้านอ่ะ
<laughs> แอบถ่ายบูม
ฮะ ถ่ายบูม
<laughs>
นี่เพิ่งกลับมาเลยมาเลย พามาเลย
ร้านนี้แนะนำ
พี่พาไงพามาจากเยาวราช
อยู่ตรงไหนเนี่ย
อันนี้กลับบ้านนี่มันเข้าเรียนได้เลยใช่ไหมเอาได้เลยมันไม่ร้อน เดี๋ยวถ้าไปไม่นานก็จอดได้ ไม่นานแป๊บเดียวได้ป่ะ
ไปไม่นานก็
อันนี้เดี๋ยวเราเดินไปย้อนไปแล้ว
นี่บัวลอยน้ำขิงอยากกินมาก
ขนมเบื้องเจ้าประจำ
หรือขนมเบื้อง
อันนี้ไส้หวาน
ชอบมากไส้หวานมันจะมีอีกไส้หนึ่งไส้ไส้อะไรนะเออเราไม่เคยกินเลยไม่ชอบเลย
ใช่บูชอบไส้หวานไส้เค็มไม่ชอบเหมือนกัน ไม่ชอบ
อันนี้บอกว่า เอ๊ะมันเคยมีที่ไหนวะที่อร่อยแบบที่นี่เหรอ
ร้านที่อร่อยร้านหนึ่ง อยู่โชครับออเดอร์ทางด้านนี้
อ๋อ ยอดมาก อืม
อ๋อ มันจะตรุษจีนสิ้นเดือน เชิญแล้วครับ โอเค
คลองโอ่งอ่าง เก๋เนาะ ถ้าวันเสาร์อาทิตย์จะมีเรือ
คือมันจะ full มันจะ full market วันเสาร์อาทิตย์
อื ม
เนี่ยก็เนี่ยโอ๊ต เดี๋ยวโอ๊ตต้องไปถ่ายข้างบน
นี่นะ คือคลองโอ่งอ่าง
ลงมาเนี่ยมันก็
เนาะสะพานภาณุพันธ์
เพราะองอ่าง อารมณ์ก็เหมือนเวนิสนะ
เออใช่ใช่เขาทำไฟแบบ
ใช่ไหม อืมทำไฟคล้ายๆอืม
อืม
แล้วก็ถ้าเป็นวันนั่นน่ะฝั่งนั้นจะเป็นร้านค้าไง ถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์อะบางร้านอะ
อ๋อเหรอ
เป็นเหมือนร้านค้าให้ชุมชนมาขาย
อืม
อเมซอนสั่งน้ำป่ะขอสั่งน้ำเลยจ้ะ
<laughs> ได้อยู่นะ
นะ แบบฮอตสคริปต์เลยอ่ะ
เป็นเนี่ยเจ๋งมาก
อ่านะอ่า
สวยงาม อารมณ์ศิลป์
ถ่ายข้างๆถ่ายด้วยนะฝั่งตรงข้ามบางทีเรามองเรามองไม่ ไม่เห็นที่
อือหือ
ที่เป็นรูปน้องมาดีมีสามตาเคยเห็นปะเป็นเหมือนกระต่าย เนี่ยเนี่ยโอฟูตองเนี่ยเนี่ยโอฟูตอง
อ๋อสวยอันนี้สวยมาก โอ้รู้จัก
รู้จักเหรอเนี่ยนะโอฟูตอง
เออสวยสวยงานอาร์ต ไปถ่ายรูปหน่อยดี
ไป ไป
อยู่ข้างกายและเธอกำลัง
แต่ว่าหล่อมากแต่ท่ายากเยอะอะ
อยากโอบกอดรักเธอไว้แนบกายให้ฝันดี
ต้องไปถ่ายสะพานอะไรอย่างเงี้ย
ชอบชอบชอบ
อันนี้คือสถานีรถไฟสามยอด
สามยอดอ๋อเหรอมีตรงนี้ด้วยเหรอ
รถใต้ดินอ่ะ รถใต้ดินอ่ะเออเนี่ย
อยาก
คนนี้
หอมเธอทุกนาที อยากหอม ทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กลิ่นกายของเธอฉันมีความหมาย
อ่ะ หมูปลาร้า
เข้าใจ เงียบมากเลยเนาะไม่มีรถ
และ
เงียบมาก
เลยเนาะ
ภายในใจข้างใน
เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเนี่ยเหรอเนี่ย
ปลาร้าเนี่ย
เออนั่งเนี่ยเหรอ
ร้านนี้ร้านกินร้านฮีโร่ ฮีโร่มันดูจัดจานดีกว่ามันจะเป็นกระด้ง
อ่าฮะ
เนี่ยเนี่ยเป็นนั่งอย่างเงี้ยกระด้งเห็นไหม
อ๋อนั่งกินอย่างนั้นโอเค
เนี่ย เออ
เออเออเก๋ดี
เออเนี่ย เนี่ยนะ
เออเพิ่งรู้แล้วไม่ไม่ไกลจากข้าวสารใช่ไหม
ไม่ใช่ภาษาเมื่อกี้เมื่อกี้เอง ใช่ โอ้ต้องไปยืนถ่ายตรงนู้นนะผมว่านะมันดูสวยเอ้ยตรงนี้ตรงนี้ก็ได้
โอ้เสาชิงช้า
อ่าถ้วยเล็กกับปลาท่องโกสี่ตัวครับ
อ่าต้องโกเสวย
อันนี้เด็ดเด็ดจะตรงเยาวราชเลย
แล้วเหรอ
จริงๆ เดี๋ยวให้ดูซ้ายมือเดี๋ยวซ้ายเสร็จปุ๊บ
เออ
มอไซค์อันนี้ดูหลอดนะ ดูโต๊ะดิ
อ๋อ
ดูโต๊ะดูโต๊ะจะนั่งไหมนั่งเห็นยังจะนอนยัง
หลอดยาว
นอนยังเห็นยังเห็นยัง
เออว่ะแล้วกินกันยังไง
เราไงเอานั่งไหม นั่งโต๊ะป่ะ จะนั่งไหม
ไม่มีอ่ะ
มีมีโต๊ะนึง
ร้านอะไรนะ เออ ร้าน
อ๋อไม่ให้นะขนมปัง
ร้านชื่ออะไรนะ
เออขนมปังลุงเฉอย ขนมปังลุงเฉอย
เหรอ
เออ
ลุงเฉอย
ลุงเฉอย
ทำไมต้องเฉอยอ่ะ
ลุงเฉอยเขาทำช้า
อ๋อเหรอ นี่นะคะ นม หลอดยาว นมหลอดยาว
อ่ะดูแล้วดู ดู ถ่ายด้วย อ่ะโพสดูน้ำหน่อยเลย ถ้ากดถ่ายอย่างเนี้ย โอ้โห ไอโย
อืมเขาเปิดเหรอปิดนะตัวเอง
ได้ไม่ได้ ก็
โอเคโอเค มีรถบรรทุกบางอ่ะ
ขึ้นมาลงก่อนลงก่อนลง
อย่างเงี้ยเหรอ
เฮ้ยอ่ะ
โอเค
ช้าๆนะโอเค แล้วก็ นี่วงเวียนนะ แล้วบูธขับวนสองรอบนะ โอเค
สเวนเซ่นยังอยู่
ตอนเส้นยังอยู่แต่เซเว่นอีเลฟเว่นไม่อยู่แล้ว อ่ะ
อ๋อ
ใช่ใช่
คุณลุงคุณลุง
คุณลุง
คุณลุง
ไม่เต็มเลยอ่ะ จะให้แบบเห็นแบบปึ๊บภาพ
เออเออ
วิดีโอ
เก๋มาก
มีเสียงเพลงหน่อยไหมแย่อ๋อ
เก๋มากเออ
แล้วดูเด็กปกตินะถ้าเป็นสมัยรอเก้ายังอยู่นะ
อืม
ไฟ ไฟแดงไฟเขียวไฟแดงอยู่ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าไปไหนครับ ไปพระที่นั่งอนันต์ไปพระบรมรูปทรงม้า
เปลี่ยนใหม่
เขาเหมือนจะเขาเหมือนกลายเป็นว่าเนี่ยเป็นที่ของเขาแล้ว
โห อ๋อเหรอเหรอ
เออ คือไปไหว้ได้แต่ต้องจอดไว้ตรงนี้แล้วเดินเข้าไปเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ เออเมื่อก่อนไม่ใช่อย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่
ไอเดียใครเนี่ย ตอนนี้ไหว้ไม่ได้ไหว้ได้แค่หน้าประตู
ไหว้ได้
อ๋อโอเค
นี้เราจะมุ่งหน้า เลี้ยวซ้ายไปบางซื่อ
อ๋อ
ขวามือคือสวนจิตรลดา
อ๋อสวนจิตรลดา
ครับนี่คือหัวลำโพงใหม่นะครับ
หัวลำโพงใหม่
หัวลำโพงใหม่ ภาษาตัวหนังสือเหมือนอะไรรู้ป่ะ
โอ้โหนี่ก็ใหญ่โตอลังการมากเลยนะ
ตัวหนังสือเหมือนเหมือนเวลาเราสเปคเราสเปค
เออ <laughs> คุณคุณนะ
สเปคคุณมาฟอนต์คุณไหม
เออเออฟอนต์คุณมากเลย
ฟอนต์คุณมาก อะไรนะไอ
อะไรวะ
อังคณาไม่ใช่อังคณา อีกอันหนึ่งคอเดียคอเดียคอเดีย
คอเดียคอเดีย แต่ไม่ค่อย create เลยนะ
ก็อันนี้คือสถานีบางซื่อเมื่อก่อน
เออ
แล้วก็ตอนนี้ก็เป็น
อ้าวแล้วทำไมเขาปิดอ่ะ
หัวลำโพง เพราะใครไม่เปิดใช้บริการ
อ๋อเหรอนี่แบบ เนาะ เอ้ยเลขเก้าด้วย เลขเก้าไทย โอ้โหใหญ่เวอร์ ยังกับสนามบิน ที่ว่าชาวเดอโก
รอคิวรับวัคซีน
อ๋อเหรออ๋อตรงนี้ใช่ไหม
ที่นั่งเข้า
เออว่ะน่ากินอ่ะ
อ่า
ก็ดูดีอ่ะ
เออ อุ้ย